ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
เธอจะเอาหมวกให้หน่อย
เอาเลยครับ ผมพร้อมตอนนี้พร้อมมากเลย
ฮะ พร้อมเลยเหรอ
ใช่
ขึ้นเลยเปล่า
ขึ้นเลย ตัวหน้าบอกหรือตัวนี้
เออ หน้านี้เลย
ตัวหน้านี้เนาะงั้นก็ย้ายนั่งร้านมาขวางก่อน
เอาหน้าก่อนเราจะได้แบบ
ใช่ เดี๋ยวจะปิดงานตัวหน้าให้เสร็จเลยแล้วกัน นี่ทุกท่านเดี๋ยวเราจะทำการติดเชิงชายด้านหน้าเนาะให้เสร็จไปเลยนะครับ
ปิดปิดปิดตู้ให้หน่อย
อีกตู้เลยเหรอ
ครับผม อ่าสุดพญานาคหรือว่านี่
เฮ้ย
สรุป
มาพร้อมยิง
มาลุยเลยอ่ะบึดจำบึดจำบึดจำบึดฮะ
อ่าตัวเดียวบ่ ทางร้านตัวเดียวบ่
ตัวเดียวสองดิ
สองเนาะ
ครับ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 
อยู่นั่นนี่
วันทูโฟโฟพูดโค้งไทยใส่โทรศัพท์ก่อน
เจอไปโชว์วะ
อืมตกใจหมดเลยมันจับโทรศัพท์
ล่าสุด
หนึ่งหกหกเก้าวะ
โอ้ มาแรงกว่าเดิมเลย
อืม
ลมเหรอ
บักอายไปมาฮะ
บักหาย
ตานเราไปอีโทรศัพท์เตียงเมียนะเชียงเมียว่าจะมาห้ามเก็บ
มา
อืมงานงานงานเมียจะมา
โอ้บุญเห็ดปวกเลยปวกออก
เดี๋ยวเราเตรียมยิงในส่วนของเชิงชายด้านหน้านะทุกท่าน ซึ่งจะใช้ประมาณสองแผ่นกว่าเนาะ
เมียเราอัพคลิปอยู่วันเนี้ย
เบรกไหมนี่
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห นี่มันเซเว่น
อืมมินิมาร์ทดีๆนี่เอง
ใช่
เจ้าก็ตีเลขเก้าใส่น่ะ
เก้าเว้น
เก้าช่องร้านเก้า
อืม
ใช่
มาทางพี่ก่อน
เหมือนจะขึ้นผิดช่องนะเราเนี่ย
เออ
เอาไปฝั่งนู้นดีกว่า
ใช่ติดอยู่
เอาออกเลยถุงไหนก็
เตรียมแผ่นต่อมาเลย
หนึ่งสอง
ฮึบ
เป็นต้อนี่คือเป็นเก้าป่ะ
เออ
ไม่เอาเอาแผ่นน่ะไปต่อกันก่อน
อ๋อเหรอทากาวตาช้าง
เชื่อมต่อกันอะไรก่อนเด้
ใช่ไหม
เอาแผ่นน่ะต่อกันก่อนแล้วค่อยขึ้นไป
อันนี้คือขึ้นนั่งได้เลยใช่ไหม
อ่า
แผ่นแต่
เอางง
ไม้ฝา
เอามาต่อกันนะนะตัวนี้นะ
เอาอันเดียวนั่นแหละ แผ่นเดียวนั่นแหละ อืมอย่าไป
ไม่เพิ่นให้ต่อเลย
อย่าไปเชื่อพี่นายเดี๋ยวจะโยนพี่นายลงคลองแล้วนี่
เหรอ
ให้มันเลยนี่มาสักหน่อยหนึ่ง
เหรอ
ประมาณเท่าไหร่
เก้าก็งงบัดนี้
เลยหลัง
อืม
ประมาณ
ประมาณเส้นหนึงอ่ะ
ใช่ไหม
เออขยับเส้นหนึง
เตรียมยกขึ้นไปต่อเลยความหมายแกนะ
มันต้องต่อกันจากข้างล่างได้กูไหล
อืม
โอ้แกะไปเรียนมาจากไหนนี่แกะถึงนี่เซียนมากเลย
เดี๋ยว
เนาะ
ใช่
ใช่
เรียบร้อย
มองไม่เห็นเลย อืม ได้อยู่
ปลาติโต คือแดดแท้
โอ้ย
ฮ้อนแหงนะนี่
นี่ค่ะ
อย่างนี้มีสิทธิ์ได้มุงด้วยนี่เนาะมีสิทธิ์ได้มุงเนาะ
มุงอะไร
มุงหลังคา
ใช่หรือเปล่า
ถูกนะ
เฮ้ย เราอย่าไปพูดก่อนแบบพี่บาว
ผมเอาวางไว้อยู่นี่รอนะ
ได้ได้
อย่าเหยียบมันนะ
โอเค
มันแมนบ่มันคือฮ้อนแท้
ไหนว่าฝนมาไง
เมื่อกลางเวนยังหนาวอยู่นะ
ฮะ มันมันวิ่งไปทางอื่นแล้วคุณ
อื้อหือ
ใส่รองเท้าเบอร์อะไร
ฮะ จะซื้อให้ใหม่บอก
ไม่รองเท้าที่ว่ามันวิ่งไปนะมันใช้รองเท้าเบอร์อะไร
คนน่ะ
อืม
ก็นึกว่าจะซื้อให้ใหม่
คนไม่ใส่รองเท้า เนาะ
ยังไม่ถึง
ถามถึงผล
ท่าสุดยอดเลย
FC ถามจะมาเยอะเมื่อไหรจะมุงหลังคา
ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
นอนไม่ค่อยดีเด็ก
หัวน่าจะไม่ดีต้องกลับมาที่
โอ้ยร้อน
ร้อนจริงต้องหาร่มเงาอยู่อะ
โอ้สวยจังเลยภาพมุมกว้าง
ใช่ สวยมาก มองอะไรไม่เห็นเลย
อืม
อะมา
เล่นครับ
เอิร์ธพี่เอิร์ธขึ้นฝั่งจากฝั่งโน้นฝั่งนี้ต้องอยู่สองคนเดี๋ยวอันเคลื่อนไปนี่
ไอ้ก้าวยืนยืนยื่น
เอาอะไร
ระวัง ก้าวยื่นให้
เอาอะไร
รอยื่นอันนั้นแผ่นน่ะ
เรายื่นไม้ขึ้นให้น้องเอิร์ธ
แล้วผมเหยียบยังไง
กินเหยียบนั่นนั่นแหละ
เหยียบขึ้นไปทีละขั้นอ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่หมายถึงผมจะเหยียบไม่ได้ยังไง
ได้กินก่อนเออ
ต้องต้องไอ้เลื่อนไอ้ที่เหยียบไปฝั่งโน้นก่อนหรือเปล่า
ได้ได้
กำลังถ่ายทอดวิชาเนาะเอิร์ธ
ระวังอันนั้นหล่นนะ
เออเออ
อะไรแทงวะอุ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ลองหัวนะน้องเอิร์ธเวลาลุก
อ่า
ดีนะที่น้าบอกก่อน
ไม่งั้นหัวแตกแล้ว
ที่ยิงหัวแตก
อย่าขาสั่นอย่าขาสั่น
ข้างบนก็มีนะ
น่าจะไม่ได้อย่างนี้
ทำให้มั่นคงและยืนแน่นๆ
แล้ว
จับ
ต้องยกต้อง
ไอ้ก็
จับ
ยกยังไงอะ
ก็ยกขึ้นเลยแบบนั้นเลย
จับตั้งขึ้น
ไอ้ก็
ไม่ไม่ไม่
เออ
ผมก็ไล่ขึ้น
โอ้ย
เออ
เออกูไล่ยัน
ตรงใจได้ไงโอ้โห
ใจชาติทหารตกใจนิดหน่อย
น้องบอกผมยังไม่เคยได้รับทหาร
ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
ซ้อมไว้ก่อน
มันเหยียบไม่ได้นะนะ
ไหวไหม
ล่าสุด
โอ้อะไร
ต่อ
เอาโชว์โชว์
จะเหยียบมันทำไม
โชว์
ไม่
เอาโชว์
ลองหัวข้างบนนะน้องเอิร์ธ
โอ้
มาปล่อย
โดนเหลี่ยมมันแตกเลยนะ
เหลี่ยมมันเหลี่ยมมันจะแตก
ใช่
หัว
ผมเป็นคนยิงให้
อะ จับไว้
อ่าเออจับ
น็อตตัวนี้ไม่ได้
จับไป เลื่อนไป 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 เลื่อนไป
เอิร์ธไม่กล้าขยับเลย
ไม่ถูกใช่ไหม
หายกั้นหายใจเลยเหรอ
เอาเลยไหม
โอเคเอายาวไป
เหมือนจะยาวอยู่
น้องปอน
ฮะ
กิ๊กคุยด้วย
สวัสดีค่ะ
อืมดื้อจังเลย
เปลี่ยนจริง
ฮัลโหล
เอาไปเลย
อ้าวคนวางแล้ว
ฮะ
ยังไม่ทันได้อะไรเลย
เดี๋ยวโทรโทรใหม่มั้งเนี่ยสงสัยมันตัด ตัวสูงหน่อยเออเออเออมาตัด
อืมเอ้าทำไมมีน้ำมูก
เป็นไข้
เดี๋ยวมันไปนอนต๊อกต๊อกต๊อก
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วแบบนี้
ตั้งหลักดีดิ
ใช่ไม่ใช่แล้วเราใช้ผ้ายากหน่อยด้วย
พี่ปุ้มมันเยี่ยวยัง
อ้าวเหรอคะไลน์หนูเหรอคะ
แม่ของหนูเออ
เออวันนี้คือรีบไม่ได้ไปฝากงานเลย
ต้องมีคนจับไข่ไว้ข้างล่าง
เมื่อไรจะเข้าล่ะลูก
แรงกดดัน
อ๋อโทรหาพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเอาให้หนูคุยได้
ใช่แล้ว
ไม่ยังไง
ใช่แล้ว
อืม
ดึงครึ่งนึงแล้วดึงครึ่งนึงแล้ว
อืม เฮ้ย
ดึงแล้ว
พี่พี่ปุ้ยพี่
โอ้โห
โอ้
ปุ้ย
ฮะ
สิบแล้ว
ทำไมยิงยากขนาดนี้เลย
เอกกี้สิบแล้วจ้า
โอ้
จ้า
พ่อวันสิบ
bye bye
ค่ะ ขอบคุณที่รับชม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ใจแทบขาดเมื่อกี้
สิบแล้วต่อเหรอ
เอาเลย
สวยอันนี้มันง่ายจังอะ
ไม่ได้ไม่ได้จังหวะหรือเปล่า
โอ้
มาเอิร์ดดึงขึ้น มา
ยุบเออ
มาพี่ไปคนนี้ก่อนแป๊บนึง
FC ครับก็เป็นการ
หืม
ยิงเชิงชายเนาะ
อือฮึ
ด้านหน้าร้านนะของพี่เอกวันนี้เราจะพยายามนะครับ ปิดงานเชิงชายให้ได้นะ
ใช่พี่เอกชอบเชิงชาย
แล้วก็รอลุ้นว่าจะได้ขึ้นหลังคาหรือเปล่า
ใช่
เชิงชาย
รอลุ้นครับ
แป๊บนึงนะพี่
สวัสดีครับ